สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาเป็น guideline สำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้เลยนะคะสำหรับการดูนะคะในเรื่องของโชคลาภแล้วก็เลขนำโชค เพราะฉะนั้นจะมีนะคะคริสตัลให้ทุกคนได้เลือกกันนะคะ ทั้งหมด สี่ สีด้วยกันคริสตัลอันแรกก็คือสีเขียว แล้วก็ชมพูนะคะ อันที่สอง สาม สีแดงและสี่นะคะ สีน้ำเงินเขียวชมพูแดงและน้ำเงินนะคะ เลือกกันเลยนะคะ โอเค จะเริ่มกันเลยนะคะ จากสีเขียวนะคะ สีเขียวโชคลาภของคุณนะคะ จะมาจากชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ซึ่งจะมาจากผู้หญิงนะคะโชคลาภของคุณจะมาจากผู้หญิงที่มีลักษณะเป็นคนที่แลดูมีความรู้มากๆเลยนะคะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณด้วยชอบดอกไม้ค่ะนะคะ ชอบความสวยความงามเป็นเพื่อนเก่าหรือเป็นแฟนเก่าคุณก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นครูอาจารย์ของคุณก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะ และเลขนำโชคของคุณนะคะ เลขนำโชคของคุณคือ สาม ค่ะ สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ นะคะ โอเค มากันที่สีชมพูนะคะ สีชมพูนะคะ โชคลาภของคุณนะคะ จะมาจากคนใจร้อนอ่านะคะ จะมาจากคนใจร้อนนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Devil นะคะ แล้วก็ ห้าเหรียญด้วยนะคะ จะมาจากคนใจร้อนเห็นไหมคะ ทุบกระปุกแตกเลยนะคะ เป็นคนที่คุณชอบอ่าเป็นคนที่คุณชอบแหละอยู่ใกล้ชิดคุณ เป็นคนใจร้อนมากๆ หรือเป็นชาวมังกรก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันประมาณนี้เลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่อลวนอลเวงอยู่ในเรื่องของความรักๆใคร่ๆเกี่ยวกับคุณในช่วงนี้ก็ได้นะคะ เลขนำโชคของคุณค่ะ หนึ่งเก้า ชาวสีชมพู หนึ่งเก้า นะคะ สีแดงค่ะชาวสีแดงนะคะ ชาวสีแดงนะคะ เลขนำโชคของคุณจะมาจากชาวกันเลยนะคะ The Hermit หรือคนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงและมีความเจ้าเนื้อนะคะ คือชาวกันลัคนากันราศีกัน แล้วก็ชาวธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก อาจจะเป็นแฟนคุณ คนที่นอนอยู่กับคุณทุกวัน ประมาณนี้เลย คนที่ใกล้ชิดคุณนะคะ เป็นคนต่างเพศนะคะ เลขนำโชคของคุณนะคะ หนึ่งสอง สองหนึ่ง หนึ่งสอง ประมาณนี้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือชาวสีน้ำเงินนะคะ คริสตัลสีน้ำเงินนะคะ เลขนำโชคของคุณจะมาจากเลขที่บ้านแน่นอนนะคะ มาจากเลขที่บ้านนะคะ แล้วก็จะมาจากผู้หญิงนะคะ ที่อาจจะกำลังอยู่ในวัยวัยรุ่นหรือวัยกำลังเรียน อาอาจจะเป็นลูกหลานคุณก็ได้นะคะ ที่เป็นผู้หญิงแล้วเป็นคนที่แบบละเอียดรอบคอบในการคิดมากนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุลก็ได้นะคะ เลขนำโชคของคุณค่ะ แปดหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งศูนย์แปด แปดหนึ่งศูนย์ ประมาณนี้นะคะโอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้ทุกคนร่ำรวยโชคดีค่ะ